ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบ VIP ขั้นสุด อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับไฮไลท์คู่บอลสุดพิเศษจาก VIP เทพวิเคราะห์นะครับ ประจำวันที่ 13 มีนาคม จะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับ สุโขทัย FC นะครับ เจอกับระยอง FC ครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 2-1 สุโขทัย FC นำประตูไปได้ครับผม โดยลูกแรกนะครับเป็นของสุโขทัย FC นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 26 ครับ ลูกที่2นะครับเป็นของระยอง FC ครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 38 ครับ และลูกสุดท้ายนะครับเป็นของสุโขทัย FC นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 45+5 ครับผม คู่ที่2นะครับแวร์เดนเบเมนนะครับเจอกับบาเยิร์นนะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 0-2 นะครับบาเยิร์นนำประตูไปได้นะครับ โดยลูกแรกนะครับยิงเข้าประตูไปในนาทีที่ 22 ครับ ลูกต่อมานะครับยิงเข้าประตูไปในนาทีที่ 35 ครับ RB ซันบวกนะครับเจอกับแอดมิล่านะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 3-0 ครับ RB ซันบวกนะครับนำประตูไปได้นะครับโดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 13 ครับผมและลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 23 ครับและลูกที่3นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 30 ครับ ซูริกนะครับเจอกับโลซานนะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 1-0 ซูริกนำประตูไปได้ครับโดยซูริกนะครับยิงเข้าประตูไปในนาทีที่ 12 ครับผม คู่สุดท้ายนะครับ RZ อักมาร์นะครับเจอกับชเวลเตอร์นะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 3-1 ครับ RZ อัตมานะครับนำประตูไปได้ โดยลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 4 ครับผม ลูกที่ 2 เข้าประตูไปในนาทีที่ 22 และลูกที่ 3 นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 34 ครับและลูกสุดท้ายนะครับ RZ อัตมานะครับยิงเข้าประตูตัวเองนะครับในนาทีที่ 40 ครับผมทำให้ทเวนเตอร์นะครับได้คะแนนในประตูนี้ไปนะครับ ช่วงนี้นะครับเทพวิเคราะห์เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับท่านใดนะครับสนใจสมัครตอนนี้นะครับจาก 899 บาทนะครับเหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลสุดพิเศษนะครับจาก VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยครับที่ Line @lnw888 ยังมีคู่บอลดีๆรออีกเพียบเลยนะครับ